เป็นไงคะสองสาวกับงานแฟนมีตคู่ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
อ๋อ <chuckles>
ที่ไทย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ไทยก็ไปอยู่ต่างประเทศซะเยอะเลย
ค่ะ ใช่ เออ ไม่ได้กลับ เอ๊ย เอาอีกแล้ว ไม่ได้กลับมาที่ ไทย
กับกับที่ไทยน้องเบคหันหลังเลียลิปทีหนึ่งลูกเออ
<chuckles> อะไรเหรอ?
ชูอีกสักนิดหนึ่งค่ะ ชูเออ
มาแล้วค่ะ
<laughs>
<chuckles> ก็ไม่ได้กลับมาจัดแฟนมีตที่ไทยสักพักเลยก็น่าจะเป็นโมเมนต์ดี
อืม
ๆ กับแฟน ๆ ทุกคนเลยค่ะ
อืมธีมชมพูหวานมากไหม
หวานมาก
สดใส
มากค่ะ <laughs> หวานใช่
หวานสดใสค่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าแบบว่าเพลงที่จะโชว์แล้วก็รวมถึง guest ด้วยก็วันนี้ก็แจกความสดใสเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟความหวานรัวๆเลยนะ
<chuckles>
ใช่ไหม
มีความน่ารักให้ดูค่ะ
อืม
กว่าจะออกมาเป็นคอนเซปต์นี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คอนเซปต์น่าเป็นทางพี่ๆผู้ใหญ่เป็นคนจัดการหมดเลย่ค่ะใช่รวมถึงเพลงรวมถึงแบบว่าทุกอย่างเลยใช่
ใช ค่ะ ใช่ ก็จะเป็น เราก็จะพอรู้ว่า โอเค เดี๋ยวไปอัดเพลงนี้ ไปซ้อมเพลงนี้
อืม ใช่
อะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วจะเป็นจะเป็นหน้าที่เราที่แบบว่าต้อง
ไปซ้อม blocking ใดๆ
ร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทุกอย่างค่ะ
ความพิเศษล่ะคะ
ความพิเศษเหรอ?
วันนี้ก็น่าจะเป็นแฟนมีตที่ฟินคิดว่ายาวนานที่สุดแล้วก็
อืม
จากจาก
หกชั่วโมง
โอ้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ค่ะไม่ได้อะไรเลย
โอ้ กลับบ้านกี่โม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะก็หมายถึงว่าตอนที่ไปแฟนมีตต่างประเทศก็จะแบบเล่นเกมหนึ่งถึงสองเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง? ใช่เพลงก็จะ มี มีเพลง แล้วก็เล่นเกม แล้วก็เพลง แล้วก็อาจจะ
ใช
ก็จ่บแล้ว อะไรอย่างงี้ แต่ที่นี่ก็ ก็ ก็มีให้ดูเยอะอยู่
มี
อุ๊ยแสดงว่าไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่เพลงแล้วมันต้องมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมวันนี้
มี guest ด้วยค่ะ มี guest ด้วยวันนี้ค่ะ
มี Guest ค่ะมี
อ่าเราเฉลยไปหรือยังคะ
Guest ให้รับชม
ยังไม่เฉลยเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้เซอร์ไพรส์พร้อม
เอาไหม
สวยมากค่ะ
กัน
กี่คนคะ
<chuckles>
guest กี่คนเอ่ย
โอ้ยืนเรียงกันตรงนี้เต็มเลยค่ะแบบเป็นเต็มเวทีได้เลย
อันนี้แดนเซอร์หรืออะไรลูก
guest ค่ะจริงๆอันนี้ฟินพูด
อ๋อ
Guest
จริงใช่ค่ะ
แสดงว่าเยอะเลยสิบคน up แน่นอน guest
โอ้
<laughs>
เกินโอ้โอ้เกินเกินค่ะ
ก็ช็อต ถึง ถึงไหม?
ใช่ เกินเกินสิบอืม
ข้อมูลนี้ต้องหารไหมคะ
หารไหม
พูดจริงๆถึงจะไม่น่าเชื่อถือแต่พูดจริงๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็น เดี๋ยวได้เห็น ได้เห็นค่ะ
เราเราเลือก guest ยังไงคะเราเลือก guest ยังไงบ้างที่จะแบบว่าเอ้ยมีความสัมพันธ์กันทางไหนสนิทกันยังไงอะไรอย่างนี้ถึงมา
พี่พี่ ๆ เขาน่าจะเลือกจากการแบบว่า
<laughs> ทีมงานทีมงานทีมงานใช
ธีมงานความสดใสความน่ารัก
่
ความแบบ
ใช่ค่ะ
เพลงใด ๆ ใน ในแฟนมีตนี้ ในครั้งนี้ค่ะ
อืม
อ่าแสดงว่าคัดมาแล้ว
Candy candy อะไรอย่างนี้เลยไหมหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย
หนูกำลังคิดว่าเอ๊ะจะพูดยังไงให้มันแบบ
ไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่
เป็นสายร้องสายนักแสดงเราสาย
จริง
พี่ๆคือการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยค่ะ
อื
ใช
ม
่
นักร้องยุคเก้าสิบเหรอคะ
อ่ะ <laughs>
ผมว่าพี่พอจะขาย
พี่พ่อเธอค่ะหนูอีกนิดนึงหนูหนูหนูหยิกตัวเองแล้วค่ะ
หนูหลุด
อีกอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รู้แล้วค่ะ
อ่
อื
<laughs> อีกไม่กี่ชั่ว
ม
านอกจาก guest แล้วมีอะไรบ้างคะ
โมง
มีอะไรอีกโชว์พิเศษของเรา
อู้โชว์พิเศษก็ก็เยอะนะนี่ว่าก็จะได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆน่ารักน่ารักสดใสสดใสจากพวกเรา
อืม โชว์ opening น่ารัก
อืม
พลาดไม่ได้เลย
ใช
แล้วก็
่
เพลงเพลงฟินว่าเพลงน่าจะแบบเป็นเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับ หลายๆคนที่ที่ไม่คิดว่าพวกเราจะร้อง
จริง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซ้อมกันหนักมากไหมคะสำหรับเรื่องของเพลง
<laughs> โอ้เรื่องของเพลงก็หนักมากก่อนก่อน่
ใช
โอหนักเลยค่ะเพลงทำกันบ้านกันหนักเลย
อืม
<laughs>
การละครการละครจะมีมาไหม
การละครเหรอคะ
การละคร พวกหนูทำละครเหรอคะ
ละครคุณธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ละครคุณธรรมทำบ้างค่ะ
อาจจะ
ใช่ไหมเปรี้ยว ปูลมทำดีๆเหรอ
ทำดี
อ่าโอเคโอเค
เวทีนี้เลยไหมคะละครคุณธรรม
อาจจะไม่ใช่อาจจะหลังเวทีได้อยู่ค่ะ
ๆนะ
อืม
อ่ะ
อ่ะอ่ะเพลงเพลงเพลงเดี่ยวของแต่ละคน
แฟนมีตคู่
แต่ก็มีเพลงเดี่ยวด้วยไหม
เอามีแต่โชว์คู่เหรอเราจะไม่มี part solo เลยเหรอยังไง
วันนี้ไม่ไม่ม
วันนี้ไม่มีค่ะ
ีไม่มี part solo
ว้า
ใช
ว
พูดเลยว่าไม่มี
่ใช่วันนี้ไม่มีค่ะวันนี้วันนี้เป็น
part solo ใช่ค่ะ
วันนี้มาเป็นหมู่คณะอย่างเดียว
คู่หมดเลย
เป็นเป็นคู่แล้วก็เป็นหมู่คณะ
อ่าก็คือคนหนึ่งเล่นกีตาร์คนหนึ่งร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
คอนอื่นๆที่พูดว่าไม่มีไม่มีซ้อมไม่ทันฟังนะคอนนี้ไม่มี
ไม่มีที่แปลว่าไม่มีจริงๆค่ะ
<laughs> ไม่มีจริงๆ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเรามีอะไรบ้างที่เรา spoil ได้บ้างเนี่ย หลุดซะหน่อยสิมัน
อ๋อมันไม่หลุดเลยเหรอรอบนี้เนาะ
มีแต่พี่รุธอย่างเดียวเลย
มีอะไรดีอะ
ไม่รู้จะ spoil ยังไงให้เลยให้แบบ
หาหาหลังก่อน
ใช่ไหม spoil
เอ่อ
อ่ะเปลี่ยนชุดกี่ชุดดีล่ะ
เปลี่ยนชุดเยอะค่ะแล้วก็บนปราสาทนี้ต้องมีใครบ้างอยู่บนนี้
อ๋อ
อ่า
ก็จะได้อาจจะได้เจอ
ข้างหลังอันนี้คืออะไร
อ่า
ดิสนีย์หรือเปล่า
เดี๋ยวได้
เปิด
เดี๋ยวได้รู้
ถูกเป็นพี่เชน
อยู่บนหอหอคอย
เออ <laughs> ใช่ที่อยู่บนยืนอยู่บนหอคอย
อืม
แล้วก็พูดว่าปล่อยผมลงมา
ลาพันเซล
ใช่
ลาพันเชนอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยอีกแล้วนี่
สิ่งที่คิดว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ ว้าวสุดๆ คืออะไรสำหรับวันนี้ ถ้าพูดไม่ได้ลองท่าดูลองเป็นท่า
เป็นท่าเหรอ
คือเธอคิดอะไรอยู่ในหัว
เออ
อันไหนอันไหน
แต่ว่าอันไหนจะว้าวสุด
อันไหนอะ อ๋อ
ไหม เออไม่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 อันใหม่เจออันใหม่แล้ว
อ่ะ อันใหม่คืออะไร ฮะอ๋อที่เราต้องขึ้นไป อ๋อเอออาจจะอาจจะอาจจะเออเออ
ไหมดูดูแบบไม่น่าไม่น่าไม่ไม่น่ามีอันนี้
อ่าใช่มันจะเกิด
สลิงเหรอคะ
อืม ไม่
อ่า
รู้
ไม่รู้มันชิชิค่ะ
อ่าขายขำละ
อ่า <laughs>
<laughs>
แล้วตกลงรอบนี้เราจะมาขายขำขายสวย
อืม
ยืยืนยันกับแฟนๆอีกทีหนึ่ง มันเลือกไม่ได้เลยเหรอ
น่าจะ น่าจะมาด้วยกัน
ไม่
มาด้วยกัน
เลือก
มาด้วยกันกันแหละ
มาด้วยกันเลยได้ไหมเป็นสวยแล้วก็
สวยแล้วก็ขำ
ขำด้วย
ได้ไหมนะได้แหละ
ทำได้ทำได้ทำได้ทั้งคู่
อ่า
เอาจริงครั้งนี้มันตื่นเต้นกว่าแบบครั้งที่ผ่านๆมายังไง เพราะว่าอย่างฟรีนเบคเราได้เห็นว่าแบบจัด fan meet กันมาแบบบ่อยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็เป็นสเกลแบบ
อืม
ที่ที่ ที่ประเทศไทยคครั้งแรกคือว่ามันมันไม่ใช่สเกลคอนเสิร์ตมันเป็น fan meet ที่แบบว่าเราได้พูดคุยเราได้
ใช่
ได้ interact กับแฟนคลับแล้วก็
ใช่แต่ก็มีเพลงให้แบบ
ใช่อืมมีเพลงให้ดูมีโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะก็ เออรู้สึกว่าแทนแทนน่าจะสนุกค่ะ
อืม
เราสองคนมีส่วนออกไอเดียกับเวทีนี้มากน้อยยังไงคะ เพลงแบบของเราเองหมดเลยไหมเออ
เออเลือกเพลงเองไหมมีอะไรไงไหมเลือกเพลงไหม
<laughs>
หนูเดินแบบอยู่แม่
หนู
หนูอยู่ front row อย่างเงี้ยเหรอ
หนูอืมหนูอยู่ใช่แม่ จ้า นั่นแหละ
มันมีเพลงไหนที่เขาแบบบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฟรีนเบคต้องร้องอันนี้นะแล้วเราแบบเฮ้ย ได้หรออะไรเงี้ยเราแบบหนักใจอะไรเงี้ยมีไหม
หมายถึงได้เหรอหมายถึงยังไงนะคะ
หมายถึงว่าแบบว่าโอ๊ยเราเราเราจะเออเรา
เราหมายถึงเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะ ซ้อมยังไงดีอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
เออแบบว่ามันยากหรืออะไรพวกนี้มั้ยมีไหมหนักใจ
อ
เออ
ก็มี
จริงๆเกือบจะหมดอะ <laughs> มันใหม่อะค่ะมันใหม่มากเลยอะค่ะ
<laughs> มันใหม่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 
มันใหม่อะ
หมายถึงว่ามันใหม่สำหรับพวกหนู
เออใช่มันใหม่
ใช
แสดงว่าวั
สำหรับ
่ค่ะ
นนี้ก็คือทุกอย่างแบบ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรใหม่ๆหมดเลย
อะไรใหม่ๆจริงๆอัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีเพลงไหนไหมที่แบบเบคไม่เคยเบคแบบว้าวเพิ่งรู้จักครั้งแรก
ทุกเพลงเลยค่ะ
อย่าอย่าว่าแต่น้องเลยหนู
แสดงว่าเราโล
เราด้วยเหรอ
ด้วยหนูด้วยค่ะ
เพลงเก่าเพลงเก่ามาก
อะไรนะคะ
เราเราเราโล
ใช่ไหม
list เก่าหมดเลยเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ค่ะโอสัญญาณขาดเลยเมื่อกี้อ่า
แสดงว่าเป็นเพลงยุคเก่าหรือเปล่า
มีกระซิบว่าไม่ให้บอก
ไม่รู้
เกิดทันหรือเปล่าเกิดทันหรือเปล่าเพลงที่เขา
เกิดเกิด
จะร้องเนี่ยเกิดทันไหม
อาจจะเกิดทันแต่ไม่รู้จัก
เกิดอาจจะเกิดทันแต่ว่า สองขวบหรือเปล่า
อ่า
ไม่คิดว่าทัน
เก้า
หนูว่าหนู
อ้าว
ศูนย์แน่นอน
ไม่ทัน
อ่ะ
<laughs>
เป็นรุ่นเป็นรุ่นพวกพี่
รุ่นพวกพี่ รุ่นแม่แม่หรือเปล่าลูก
เรียกได้ว่าแฟนๆม่วนแน่
แต่แฟนๆน่า
หนูว่าแฟนๆน่าจะเนี่ยมันมันเริ่มหลุดแล้วด้วยมันเริ่มโป๊ะแล้วด้วยตอนนี้ใช่
ใช
เพลงที่เพลงที่หนูจะร้องอะค่ะ
่
นักร้องกับพวกพี่ใครแก่กว่ากัน
แม่
ไม่มีใครแก่เลยค่ะเราแบบว่า very young อาใช่ไหมพี่พี่ยังสวยขนาดนี้จะมา
อ่า
อ่า
แก่ได้ยังไง เออ
โอเคลงยี่สิบลูก
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
น้องฟินบอกยี่สิบวันนี้อืม
อ่ะ ลองแบบว่าพี่ขอสักสามคำของแต่ละคน ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้สำหรับว่าวันนี้เลยความว้าวสุด
อืม
วันนี้น่ารักมากค่ะ
ๆอืม
น่ารักมากค่ะอ้าวเลยเลยเลยหรือเปล่า
น่ารักมากค่ะเหรอ
น่ารักมากอ่ะสามคำ
very เออไม่ได้ cute มากก็คือแค่แปล very cute มากค่ะ
อ่ะ อืม
แล้ววันนี้มีแต่ความน่ารักมวลความน่ารักเต็มเต็ม
วันนี้น่ารักค่ะน่ารักเลยค่ะ
น่ารักน่ารักค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวขอท่าแบบน่ารักที่สุดของวันนี้ให้เราสักคนละท่า อีกน่ารัก อีกได้อีกไหมน่ารักได้อีกไหมน่ารั
น่ารักอ่า
ก เออ
ได้อีกลูกได้อีกได้อีกอ่า
โอเคบาย
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ต้องงานขอ
ขอบคุณค่ะ
ะ
งานเข้าแป๊บเดียว